สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 19 พฤศจิกายน 2566 มาพบกันช่วง บ่ายโมงครับ เกี่ยวกับ การช่วยชาวนาไร่ละพันของรัฐบาลนะครับ ก็มีข่าวอย่างต่อเนื่องออกมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวทางสื่อ บอกว่าแบงค์ชาติคัดค้าน การที่รัฐบาลจะแจกเงินชาวนาไร่ละพัน โดยบอกเหตุผลเตือนรัฐบาลว่าจะเกิดปัญหาทางวินัยการเงินการคลัง และธนาคารธกส.จะขาดสภาพคล่อง ทำนองนี้นะครับ และจะเกิดปัญหาในอนาคตก็แล้วกันทำนองนี้ และก็เหตุผลหลักๆของ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติก็คือ เขาก็บอกว่า ไร่ละพันชาวนาขณะนี้เนี่ย มีความจำเป็นลดลงกว่าเมื่อก่อน นี่การที่รัฐบาลช่วยไร่ละพันนี่อาจจะมีความจำเป็นอยู่ แต่ปัจจุบันนี่ ความจำเป็นลดลงกว่าช่วงเวลาก่อนๆโน้น เพราะว่าขณะนี้ทางแบงก์ชาติก็บอกว่า ราคาข้าวก็ สูงขึ้น ขณะเดียวกันราคาปุ๋ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องทำนองนี้นะครับ แล้วก็ เสนอรัฐบาลบอกว่า ควรจะ มีมาตรการที่เป็นลักษณะให้ ชาวนานี่ พัฒนาคุณภาพผลผลิตการปลูกข้าว โดยให้ มีหน่วยงานหลักในการดำเนินการและประเมินผลอะไรทำนองนี้ เพื่อพัฒนาชาวนาให้ พัฒนาคุณภาพข้าวได้อย่างยั่งยืน เพื่อป้องกันปัญหาการ ช่วยเหลือในลักษณะนี้อย่างซ้ำซาก คือถ้ามีการช่วยเหลือในลักษณะนี้อยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ ชาวนาไม่มีความเข้มแข็งประเด็นหลักๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือรัฐบาล จะมีปัญหาด้านวินัยการเงินการคลัง เป็นปัญหาต่อระบบการเงินการคลัง และที่สำคัญธนาคารธกส.จะขาดสภาพคล่อง เพราะโครงการนี้ รัฐบาลจะใช้เงินของธนาคารธกส.จ่ายไปก่อน เสร็จแล้ว พอธกส.จ่ายเงินให้พี่น้องชาวนาไปก่อนเนี่ยรัฐบาลค่อย เบิกจ่ายงบประมาณมาคืนธกส.อีกต่อไป และธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังเสนอความเห็นต่อไปว่า ทางรัฐบาลควรจะกำหนด เงื่อนเวลาที่ชัดเจนว่า ในส่วนที่ธกส.จ่ายเงินพี่น้องชาวนาไปก่อนนี่ ทางรัฐบาลจะเอาเงินมาคืนธกส.ได้เมื่อไหร่ กำหนดเงื่อนไขเวลาการคืนเงินให้ธกส.อย่างชัดเจน ก็เรียกว่าแบงก์ชาติเสนอความเห็นไป ในมุมมองที่เรากล่าวมานี่แหละครับไอ้ที่เรากล่าวมานี่เราก็ไปดูข่าวตามสื่อต่างๆที่เขาเล่าข่าว ไม่ว่าจะเป็น รายการข่าวต่างๆเขาก็ออกข่าวในลักษณะนี้ นะครับ ซึ่งพอมีรายการข่าวต่างๆทางสื่อกระแสหลักต่างๆเขาออกข่าวในลักษณะนี้ว่าแบงค์ชาติเสนอความเห็น ก็สรุปก็คือแบงค์ชาติเสนอความเห็นไปยังรัฐบาลคือไม่อยากให้รัฐบาลทำโครงการนี้แหละ เพราะจะเกิดปัญหา สภาพการเงินการคลัง และการขาดสภาพคล่องของธกส.ในที่สุดทำนองนี้ ทีนี้พี่น้องชาวนาก็สนใจว่าเอ๊ะเมื่อแบงค์ชาติมีหนังสือด่วนที่สุดเสนอความเห็นไปยังรัฐบาลทำนองนี้ ตกลงแล้วชาวนาจะได้เงินไหมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แล้ว ชาวนาสนใจตรงนี้ รัฐบาลจะยกเลิกโครงการนี้ไหม ชาวนาจะไม่ได้เงินใช่ไหมนี่คือคำถามของพี่น้องชาวนาถามและสงสัยกันอยู่ขณะนี้นะครับ สำหรับประเด็นนี้เราก็จะเล่าต่อนะครับ ประเด็นที่แบงค์ชาติมีหนังสือด่วนที่สุดเสนอความเห็นไปยังรัฐบาลโดยส่งหนังสือไปยังสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีอันนี้เขาส่งไปตั้งแต่ก่อนคณะรัฐมนตรีประชุมเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการนี้นะครับ ในการส่งหนังสือไปนั้นเป็นการเสนอความคิดเห็น เกี่ยวกับมาตรการนี้แหละมาตรการช่วยไร่ละพันนี่แหละว่า เป็นการเตือนมาจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยว่า เขาเห็นแล้วว่า ถ้ารัฐบาลทำโครงการนี้รัฐบาลจะเป็นปัญหาสภาพ วินัยการเงินการคลังจะเกิดปัญหาแล้วก็สภาพคล่องธกส.จะเกิดปัญหาทำแล้วจะเกิดปัญหา ทำนองนี้เขาก็ ส่งความคิดเห็นไปบอกรัฐบาลว่า ไม่ควรทำโครงการนี้ นะครับซึ่งการส่งไปนี้เขาส่งไปตั้งแต่ก่อน คณะรัฐมนตรีประชุม นะครับ พอก่อนคณะรัฐมนตรีประชุมนี่ ก็คิดว่าคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาแล้วว่า ตามที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาส่งเรื่องไปนี่ก็คิดว่าคณะรัฐมนตรีได้ดูแล้ว เมื่อดูแล้วเขาก็ไม่ได้เอาตามความคิดเห็นที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอความคิดเห็นไปเพราะนั้นคณะรัฐมนตรีเขาก็อนุมัติไปแล้วนะครับโดยคณะรัฐมนตรีอนุมัติ ช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน20ไร่สูงสุด 20,000 บาทนี่อนุมัติตั้งแต่วันที่7พฤศจิกายน 2566 นะครับ ถามว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว ชาวนาจะได้เงินไหมนะครับ เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วก็แสดงว่ารัฐบาลจะทำโครงการนี้ชาวนาก็จะต้องได้เงินนะสิครับ แล้วก็รัฐบาลจะยกเลิกไหม ถ้าเขาจะยกเลิกเขาจะไม่อนุมัติตั้งแต่วันที่7โน้นแล้วครับ คือถ้ารัฐบาลเขาเอาตามคำแนะนำของแบงค์ชาตินี่เขาคงไม่อนุมัติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ในการประชุมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ชาวนาในความคิดเห็นของเรานะครับชาวนาก็จะยังได้เงินต่อไปเพราะรัฐบาลจะไม่ยกเลิก เพราะถ้ายกเลิกก็คือจริงๆแล้วเขาจะไม่ยกเลิกเลยคือถ้าเขาเอาตามความคิดเห็นของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเขาจะไม่อนุมัติเลยตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้เขาอนุมัติแล้ว เมื่อเขาอนุมัติแล้วรัฐบาลคงไม่ยกเลิกนะครับ เพราะว่าการยกเลิกนั้นจะต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีใหม่อีกครั้ง และคณะรัฐมนตรีจะมีมติยกเลิก มติที่เคยอนุมัติไปแล้วนะครับเพราะนั้น รัฐบาลจะยกเลิกหรือไม่นั้นพี่น้องก็ดูได้จากการประชุมคณะรัฐมนตรีคราวต่อไป ถ้ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีคราวต่อไปแล้วมีมติว่ายกเลิกช่วยไร่ละพันเนี่ยอันนั้นจึงจะยกเลิก แต่ถ้า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีคราวหน้า ไม่มีการยกเลิกก็คือไม่ยกเลิกคือมติคณะรัฐมนตรีนี่ถ้ามีมติเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป จะยกเลิกก็ต่อเมื่อ เขาประชุมคณะรัฐมนตรีใหม่แล้วก็ยกเลิกมติที่เคยอนุมัติไปแล้วแบบนั้นจะยกเลิกแต่ มาดูลาดเราแล้ว คณะรัฐมนตรีคงไม่ยกเลิกนะครับ แล้วก็ชาวนาจะได้เงิน เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเดินหน้าจะประชุมบอร์ดธกส.แล้ว ล่าสุดนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะเป็นประธานบอร์ดธกส.ก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่า จะประชุมประมาณสัปดาห์หน้า ประชุมบอร์ดธกส.หรืออย่างช้าไม่เกิน ปลายเดือนพฤศจิกา เมื่อประชุม บอร์ดธกส.เสร็จแล้ว ก็จะได้ จ่ายเงินพี่น้องชาวนาต่อไป นะครับ พอประชุมบอร์ดธกส.นั้นเขาจะมีการบอร์ดธกส.จะ มีมติรับทราบมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติโครงการนี้ประเด็นที่1ประเด็นต่อมาเขาก็พิจารณาเรื่องอื่นๆด้วยและประเด็นหลัก บอร์ดธกส.เขาจะ พิจารณาอนุมัติแผนการจ่าย แผนการจ่ายเนี่ยก็คือแผนที่ทางธนาคารธกส.ฝ่ายที่เขาทำเรื่องโอนเนี่ยเขาจะได้เสนอแผนการโอนเงินเข้าไปยังบอร์ดธกส.ว่าภาคไหนโอนจังหวัดไหนจังหวัดไหนโอนวันที่ไหนก็ว่ากันไป ครบทุกจังหวัดเขาจะเสนอแผนในการโอนไปบอร์ดธกส.ก็มีหน้าที่ อนุมัติหรือไม่อนุมัติตามนั้น ถ้าอนุมัติปั๊บ หลังประชุมบอร์ดธกส.นะครับทางธนาคารธกส.เขาก็จะมีออกข่าวประชาสัมพันธ์มาว่า โอนได้เมื่อไหร่เริ่มโอนเมื่อไหร่ จังหวัดไหนได้ก่อนได้หลังภาคไหนได้ก่อนได้หลังต่อไป นะครับนี่ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะ บอร์ดธกส.ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าจะมีการประชุม หลังประชุมก็จะโอนเงินไร่ละพันให้กับพี่น้องชาวนาต่อไปนะครับ ทั้งหมดก็คือสิ่งที่นำมาพูดมาเล่าให้กับพี่น้องชาวนาฟังวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ